Hello student, welcome to English class กับ Teacher Bank กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับในชั่วโมงนี้นะครับ เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาของ conversation นะครับ โอ้รวดเร็วทันใจ เหมือนรถไฟขบวนสุดท้ายเลยนะครับผม <laughs> นะครับในชั่วโมงนี้นะครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาของ conversation นะครับ เกี่ยวกับบทสนทนาที่ว่าด้วยการไปโรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับ เนื้อหาที่เราจะพูดกันนะครับ จะเป็นลักษณะยังไงขอให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือดูประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หน้า 44 หน้า 144 นะครับ มาดูกันนะครับผม มาดูประโยคแรกเลยนะครับผมLet's go to the cinema นะครับ Let's go to the cinema เราไปโรงหนังกันเถอะนะครับ เราไปโรงหนังกันเถอะนะครับ What is on นะครับ What is on What is on ในที่นี้แปลว่ามีอะไรบ้างล่ะไอ้ที่เราจะไปอ่ะมันมีหนังเรื่องอะไรบ้างล่ะที่มัน on on ในที่นี้คือ on air นะครับ แล้วที่มันออกอากาศอยู่อ่ะเรื่องอะไรล่ะนะครับ What's on แล้วเขาตอบว่าไงนะครับThere is a new Fantastic Beasts movie out นะครับ There's a new เป็นหนังเรื่องใหม่นะThere's a new นะครับ เป็นหนังเรื่องใหม่นะ ชื่อเรื่องอะไรนะครับ Fantastic Beasts นะครับ บางคนอาจจะรู้จักนะครับ movie out movie out คำนี้แปลว่ามันออกฉายแล้วนะครับ movie out คือออกฉายนะครับ Oh, I have already seen it นะครับ Oh, I have already seen it นะครับ ก็อ๋อ ฉันเคยดูมันมาแล้วนะครับผม already แปลว่า มาแล้วดูแล้วสำเร็จแล้วนะครับ already นะครับ แล้วเขาจะพูดคุยกันว่าไงต่อนะครับ What about the Grinch? What about the Grinch? Have you seen that? นะครับ What about the Grinch นะครับตัว Grinch นะครับใครที่ไม่รู้จักนะThe Grinch นะครับก็ไปดูนะครับ Have you seen that นะครับ แล้วเรื่อง The Grinch เป็นยังไงล่ะ คุณเคยดูมาไหมนะครับคุณเคยดูมาไหม นะครับเรื่อง The Grinch เนี่ยแล้ว The Grinch มันเป็นยังไงล่ะนะครับ Have you seen that? คุณเคยดูมันไหมนะครับ แล้วเขาตอบว่าไงนะครับ No, not yet. เฮ้อไม่อะยังไม่ ยังเลยอ่ะนะครับ What kind of movie is it นะครับ What kind of movie is it นะครับ แล้วหนังเรื่องนี้มันเป็นประเภทไงล่ะไอเรื่อง The Grinch น่ะนะครับ แล้วเขาก็ตอบว่าไงนะครับ เรื่อง The Grinch ก็เป็นแนว Is it an animation นะครับ Is it an animation ก็คืออ๋อมันก็เป็นหนังแนว animation นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วเรื่อง The Grinch เป็นแอนิเมชันแล้วเขาก็ถามต่อนะครับWhat is it about? What is it about? มันเป็นยังไงล่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงล่ะเออเรื่อง The Grinch อ่ะมันเป็นแนวแอนิเมชันแล้วมันเป็นยังไงอ่ะนะครับ เขาก็ตอบว่านะครับ It is about a Grumpy นะครับ This is a Grumpy ชื่อมันชื่อ Grumpy นะครับ ตัว Grumpy นะครับ ลักษณะยังไง Green Monster Monster คืออะไร Monster คือสัตว์ประหลาดนะครับ ตัวสัตว์ประหลาดเลยนะครับGreen Animation นะครับ who try to steal Christmas นะครับ to try to steal Christmas คือเขาที่จะพยายาม try to แปลว่าพยายามนะครับ try to steal steal ก็คือเหมือนการ steal อะไรสักอย่างก็คือเป็นการขโมยนั่นเองนะครับ การขโมยคริสต์มาสก็งงอยู่ว่าใครที่เคยได้ยินก็ลองคอมเมนต์อะไรมาให้คุณครูด้วยนะครับขโมยคริสต์มาสขโมยยังไงวะ <laughs> นะครับ That sounds good นะครับเฮ้ยมันฟังดูเข้าท่ามากเลยนะครับ Let's go นะครับก็มันดูแบบน่าสนใจดีก็เลยlet's go ก็คือไปกันเถอะนะครับตัวคัมปี้ใครเคยดูหนังเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์อะไรให้คุณครูหน่อย <laughs> นะครับโอเคนะครับนี่คือบทสนทนานะครับนี่คือบทสนทนานะครับที่เราเรียนกันในวันนี้ก็จะเป็นการลักษณะการถามตอบเป็นประมาณนี้ก็นักเรียนสามารถอ่านและก็ดูทบทวนได้นะครับส่วนคำถามนะครับanswer question นะครับก็ลองตอบคำถามดูนะครับมีอยู่ 3 ข้อนะครับก็ขอให้นักเรียนลองตอบเขียนลงในสมุดดูนะครับWhat movie are out now นะครับ What movie are out now นักเรียนคิดว่าภาพยนตร์อะไรที่มันฉายอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้นักเรียนตอบมานะครับ What movie are out now นะครับ ในตอนนี้หนังอะไรที่มันออกฉายอยู่นะครับ ข้อ 2 นะครับ What movie have you seen recently นะครับWhat movie have you seen recently นะครับ คุณไปดูหนังอะไรมาบ้างที่ผ่านมานะครับ เรื่องที่ผ่านมาที่เราเคยดูคือเรื่องอะไรก็นักเรียนก็ตอบชื่อหนังมานะครับ ส่วนข้อ 3 นะครับ What movie do you want to see นะครับเอา What movie do you want to see หนังอะไรที่นักเรียนหนังอะไรที่คุณอยากจะดูมากที่สุดแล้วว่าเรายังไม่ได้ดูเลยอ่ะนักเรียนอยากดูเรื่องอะไร นักเรียนตอบมานะครับ ทั้งหมด 3 ข้อลองทำมาในสมุดดูครูอยากรู้ว่านักเรียนมีความคิดเห็น อยากจะดูหนังเรื่องอะไรเรื่องนี้เป็นยังไง ก็สามารถลองคอมเมนต์ลงมาใน YouTube ของคุณครูได้นะครับ ส่วน 3 ข้อนี้ก็ขอให้นักเรียนลองทำในสมุดกันดูทำเสร็จก็ส่งมานะครับผมอ่ะเนื้อหาในวันนี้